สุขาเต สมณฉายา ขอเจริญธรรมอำนวยพร ท่านผู้ประสานงานของท่าน สาธุชนชาวพุทธผู้สนใจในการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทั้งหลาย พร้อมทั้ง เจ้าหน้าที่ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย 02 ทุกผู้ทุกคน ในเบื้องต้นนี้ขอ แสดงความอนุโมทนายินดี ต่อท่านสาธุชนชาวพุทธที่มีความสนใจในการปฏิบัติวิปัสสนา และได้สมัครเข้ามา สู่มินิคอร์สสติปัฏฐาน 4 ที่อาตมาเป็นพระวิปัสสนาจารย์สอนธรรมนำปฏิบัติ อยู่ในช่วงระยะเวลา 2 คืน 3 วัน นับ จากวันที่ 19 ไปถึงวันที่ 21 มีนาคมนี้ ตามวจนะ พระบาลีมีมาในพระวินัยปิฎก อาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้น แปลความว่า ข้าแต่สมณะ ฉายาร่มเงาของท่าน ช่างเป็นสุขเหลือเกิน ทราบไหมว่า วาจานี้เป็นของใคร เป็นของพระอรหันต์ พระราชกุมารหรือพระราชรส ในเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่ยัง ไม่เสร็จออกผนวด บำเพ็ญเพียร ที่มาของ วจนะพระบาลีนี้คืออะไร ขอเล่าให้ฟังสักนิด สมัยหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จกลับไปที่กรุงกบิลพัสดุ์ เพื่อโปรดพระพุทธบิดาพระนางยโสธรา หรือพระนางพิมพา พร้อมกับพระปริโยธทั้งหลาย ได้เสด็จเข้าไปประทับอยู่ที่นิโครธาราม รุ่งเช้าของวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จเข้าไปพระราชนิเวศของพระเจ้าสุทโธทนะ ประทับที่โกมพุทธอาสน์ ที่เขาบรรจงปูลาดถวายไว้ ครั้งนั้น พระนางยโสธรา พระราชเทวี ได้ทรงเรียกราหุลราชกุมารมารับสั่งว่า พ่อราหุลพระลูกรัก สมณะรูปที่งดงามนั้นเป็นพระบิดาของพระลูกรักเอง พระลูกรักจงไปทูลขอทรัพย์สมบัติ จากพระบิดาของพระลูกรักสิ พระราหุลราชกุมาร ได้สดับพระสวนีรับสั่งของพระนาง ยโสธราหรือพระนางพิมพานั้นแล้ว ก็เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ประทับอยู่บนบ่อพระอาสน์นั้น โดยประทับยืน อยู่เบื้องพระพักตร์เลย และพระราหุลราชกุมารก็ได้สัมผัส กับความรู้สึกที่เรียกว่าเย็นอย่างประหลาด ความรู้สึกที่เป็นสุข ที่อยู่เบื้องหน้าของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น จึงได้ทูลบอกพระผู้มีพระภาคว่า สุขาเต สมณฉายา ข้าแต่สมณะ ฉายาร่มเงาของท่าน ช่างเป็นสุข พระผู้มีพระภาคได้สดับคำนั้น ของพระราชกุมารราหุลแล้ว ก็เสด็จลุกขึ้นจากอาสนะจากไป พระราหุลราชกุมารก็เสด็จตามไปเบื้องหลังพระพิสดารของพระผู้มีพระภาค มาข้างๆ แล้วก็พร่ำพูดว่า ทายัชชังเม สมณะ เทหิ ทายัชชังเมสมณะเทหิ เพราะว่าข้าแต่สมณะ ขอท่านจงให้ ทรัพย์สมบัติมรดก แก่หม่อมฉัน ข้าแต่สมณะ ขอท่านจงให้ ทรัพย์สมบัติมรดกแก่หม่อมฉัน ในพระวินัยปิฎกนั้นไม่ได้มีข้อความอะไรต่อจากนี้ แต่ก็มีการเล่าถึงพระดำริของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เราควรที่จะให้อริยทรัพย์แก่ราหุลราชกุมารมากกว่าโภคทรัพย์ในภายนอก เพราะโภคทรัพย์ในภายนอกนั้นไม่ได้ยั่งยืนอะไรเลย หากแต่อริยทรัพย์ภายในเท่านั้นที่จะยั่งยืนไปตลอดกาลยาวนาน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้รับสั่งกับพระ สารีบุตรว่า สารีบุตรถ้าเช่นนั้น เธอจงให้ราหุลราชกุมารนี้ บวชด้วยเถิด พอทราบไหมว่าคำว่าราหุลนี่แปลว่าอะไร ทราบไหม ราหุลแปลว่าอะไร ได้ศึกษาพุทธประวัติมาบ้างหรือเปล่า ราหุล ราหุละแปลว่าอะไร ราหุละแปลว่าบ่วง เมื่อพระราชเทวียโสธรา ได้ให้ประสูติการ แก่พระราชกุมารที่อยู่ในพระครรภ์ออกมาแล้ว พระบริษัทสิทธัตถะ ได้ทราบข่าวแล้ว ก็เปล่งอุทานขึ้นมาทันทีว่า ลาหุลังชาตัง ลาหุลังชาตัง แปลว่าห่วงเกิดขึ้นแล้ว ห่วงเกิดขึ้นแล้ว เพราะ พระวาจา ของสิทธัตถะโพธิสัตว์นั่นเอง จึงได้ขนานนามพระราชกุมารที่ประสูติออกมานั้นว่าลาหุล ลาหุลก็แปลว่า บ่วง หรือห่วง จริงไหม เมื่อมีลูกเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เป็นห่วงเป็นบ่วงไหม เป็นโซ่ไหม เรียกว่าเป็นโซ่ทองคล้องคลอเลยละ แต่ตามที่เล่าเรื่องนี้ให้ท่านสาธุชนชาวพุทธได้รับฟังก็เพื่อที่จะตั้งคำถามว่า เราเป็นผู้หนึ่งที่ต้องการ ความสงบเยือกเย็นไหม เราเป็นผู้หนึ่งที่อยากจะได้ชื่อว่ามีร่มเงาที่เป็นสุข สงบเยือกเย็นไหม เวลาใครเข้ามาหาเราเนี่ย เข้ามาหาแล้วก็อยากจะเข้ามาหาอีก เพราะมีความรู้สึกว่า เมื่อเข้ามาอยู่ใกล้เราเขารู้สึกเป็นสุข รู้สึกร่มเย็น ไม่มี รังสีแห่งความรุ่มร้อนออกมาเลยนะ บางคนก็มีรังสีมหิตแผ่กระจายออกมานะ เข้าไปก็รู้สึกหวาดกลัวสะดุ้งกลัวไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ถ้าเราก็เป็นผู้หนึ่งที่ต้องการจะ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีร่มเงาที่เป็นสุขและร่มเย็น ใครๆก็อยากเข้าไปนั่งใกล้พูดจาสนทนาพาทีด้วยนะ ก็ต้องมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน มากระทำสมณธรรม สมณะในที่นี้แปลว่าสงบ ถ้าเรามาทำสมณธรรมก็เพื่อที่จะนำเราไปสู่ความสงบ เป็นความสงบเยือกเย็น ผลของการปฏิบัติธรรมในทางวิปัสสนานี้ อาตมาผู้ผ่านการปฏิบัติมายาวนานพอสมควรก็สรุปออกมาได้ เพียงแค่ 3-4 อย่างเท่านั้น คือ 1. สมาธิความนิ่ง 2. ปัสสัทธิความสงบ 3. สิทธิภาวะความเย็น และ 4. สุขภาวะความสุข แต่ต้องใช้เวลา ยาวนานพอสมควรนะ กว่าที่จะเข้าไปสัมผัสสมาธิความนิ่ง ปัสสัทธิความสงบ สิทธิภาวะความเย็น สุขภาวะความสุข ที่จะมารายล้อมเราในขณะที่นั่งกรรมฐานอยู่นั้นได้ ใช้เวลา ยาวนานมากเลยทีเดียว จะต้องทำที่เรียกว่าภาวิตาปริกตายานิกตาวัตถุกตาเจริญกระทำให้มาก กระทำให้เป็นดุจยานที่จะขับขี่ไปได้ เป็นหนึ่งเป็นวัตถุที่มั่นคงปรารภอบรม ให้ตั้งมั่นดีแล้วนะ ต้องเจริญให้มากทำให้มากจริงๆที่จริงก็ไม่ใช่ระยะเวลาเพียงแค่2 คืน 3 วันนี้เท่านั้น ต้องมากกว่านั้น ว่ากันหลายสัปดาห์หลายเดือน หลายปีเลยทีเดียว กว่าจะไปสัมผัสสภาวะเช่นนั้นได้ แต่ที่เล่านี้ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อที่จะบอกให้เรา เป็นเป้าหมาย ของการปฏิบัติธรรม เราจะต้องพัฒนาการปฏิบัติธรรมของเรานั้นไปสู่เป้าหมาย ให้ได้แม้นเหมือนพระผู้มีพระภาคเจ้าพระบรมศาสดาของเรา นั่นก็คือ จะต้องเป็นผู้ที่มี ร่มเงาที่ร่มเย็น น่าเข้าไป อยู่ใกล้ๆพูดจาสนทนาพาทีด้วย นี่คือเป้าหมายเลย แล้วก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของอาตมาด้วยเหมือนกัน ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ทุกวันเนี้ย เริ่มตั้งแต่ โควิดแพร่ระบาด แรกๆเลยนะ ได้เริ่มต้นทำกรรมฐานมาเพราะว่าล็อกดาวน์แล้วก็เงียบสงบดีจังนะไม่มีญาติโยมมาพบมาหา ก็ทำกรรมฐานมาตั้งแต่ตอนนั้น จนกระทั่ง แม้แต่เมื่อ วันนี้ก็ยังทำกรรมฐานเดินจงกรมอยู่ที่ ข้างหลังพระประธานในพระอุโบสถแล้วก็มานั่งได้อยู่ประมาณสัก เกือบจะ5 นาทีก็พอดีว่ามีโยมมาพบมาหาเสียก่อนมีโยมมาทำบุญด้วย ก็เลยคลาดจากการปฏิบัติในช่วงวันวานนี้ไป ขอให้เราได้ถือเป็นเป้าหมายของการมาปฏิบัติธรรม แน่นอนว่าเราต้องการความสงบร่มเย็นใช่ไหม เราจึงมาปฏิบัติธรรมกัน เราก็เป็นผู้ที่มีกิเลสและมีความรุ่มร้อนอยู่ ก็ต้องหาทางที่จะมาดับกิเลสความรุ่มร้อนนั้น ด้วยการมาปฏิบัติธรรมนี่แหละ โดยการเจริญวิปัสสนา ตามหลักสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม ซึ่งอาตมาภาพผู้เป็นพระวิปัสสนาจารย์ก็จะนำพาต่อไป ขอบอกอีกสักนิดหนึ่งว่ามาในครั้งนี้ในแรกได้ทราบเขาว่า มีผู้สมัครมาในคอร์สนี้เพียงแค่19 คน เลยคิดว่าถ้างั้นก็ไปเน้นปฏิบัติแล้วกันไม่ต้องพูดไม่ต้องแสดงอะไรกันมากนะ ให้ปล่อยเดินจงกรมอิสระเราก็เดินจงกรมไปด้วยปฏิบัติไปด้วย ไม่ต้องแสดงธรรมอะไรมากก็ได้หรอกนะ แต่พอทราบว่า30กว่าคนนะ คราวนี้เลยจัดเต็มเลย <laughs> คือเอาอุปกรณ์เผยแผ่พระศาสนามาครบนะ แต่ว่าคงจะแสดงธรรมไม่มากนะคืออยากจะเน้นปฏิบัติมากกว่า เพราะว่าความสำคัญไปอยู่ที่การปฏิบัติถ้าเราไปพูดมากแสดงมากมันก็จะกลายเป็นปริยัติไป ไม่ใช่ปฏิบัตินะ แต่ว่าก็จะแสดงธรรมเพื่อที่จะให้กำลังแก่กับญาติโยมอยู่ทุกช่วงในความระยะเวลาอันสั้นนี้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่า โดยส่วนมากแล้วก็นิยมที่จะฟังธรรมกันอยู่นะก็จะพยายามให้ธรรมะที่เกี่ยวกับการปฏิบัติ ให้ได้มากอยู่เหมือนกัน ขอกล่าวปฐมบทเพื่อแสดงการต้อนรับญาติโยมสาธุชนชาวพุทธผู้สนใจในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร
ขอเรียนเชิญคุณธัญญาขึ้นแทนอาจารย์อุเทน วันนี้จะเป็นหน้าที่ของพระอาจารย์